นอนี่ก็บบักใหญ่เลยนะผู้ชมสบายดีทุกคนวันนี้หมกกันลงน้ำอีกเซนเคยและวันนี้น้องกับสิพ้าทุกคนไปหาอาหารป้าอาหารดงมาก,กินและน่าทุกคนกับสิไปหาอยู่ที่พักเซเนาะ แต่ก่อนที่จะไปหับส่มคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้นำได้สั่งสารผลิตภัณฑใหม่ออกมาเนาะอาซันไปหับสมกันเลยตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางแม่น้ำนยทุกคนแม่น้ำเซบบังไฟเนาะเมื่อคืนนี้ฝนต้องแห้งทำให้ส้มเอ้ยคุณแม,มน้ำขึ้นแบบไร้ร้าย นี่ไี่พายได้ค่ะพี่โต๊ะวันนี้น,น,น่าจะใส่กัปพอของน้ำอีกแล้วนะนี่ลมแบบโอ้โหลมแหง้งนะทุกคนนะ ลมแห้งแค่แห้งว่าทายคืออาจจะกี่รอนจะอ ไายไปแล้วมันไก่ชิกายบอ่อที่เขาจอดพิงอะไรหรอกระรน้ำแห้งขนาดทุกคนว้าทุกคนตอนนี้มาเขาถ่ายแล้ว ที่เราจะจอดเรื่อตอนนี้ระดับน้ำกับเข,าข่าขัานวิกิตแล้วเนาะบอคันยังขึ้นอยู่อีกสองสามมือนี่ฮอตเทิงูเลยทุกคนเด้ ของสาโมน่ะนี่มองไหมมันต้นเพื่อนกับข้อมะงามต้นกล้วยกับข้อมะงามทุกคนหลายสูงเกือบสีส่สามนามแล้วมันต้นแล้วหัวฮอตจะมาฮอตก็เห็นก่อไผ่เลยนะทุกคนเนาะนี่ก่อไม้ คือหลายเวอร์และน้ำกะหลายเวอร์คือกนเนาะโอ้แต่นี่ถ้าเราอดเราน่าจะมาแต่อยามมองเนาะแล้วเขาสีถามเ่นเบึ่งว่าได้ป่าหรือบ่สบายดีเราอดได้เนี่ยป่าเจ้าไ้หน่อยึ่งเออนี่ค่ะป่าไม่เหรอจ้าไดเอี่ยมไปนึง เนี่ยปอน้ำน้ำไหลมาน้ำตกมาทุกคนเนาะ้อน้ำไหลมาไปใส่ว่เดยวเราไปเบิ่งต้นน้ำลำตารเนาะ้อ ทุกคนเอออ้าเอา้เอาวอา้อาน้ำไหลมากแต่พูดดิโอโห หรือว่าน้ำไหลามาแต่ทงผูบว่าทุกคนโอ้ยลมเฮงทุกคนตอนนี้ก็มาหอนแล้วว่าที่เขาจะหาอาหารป้าที่น้นำว้าเถิงเนาะก็คือน้ำไม้นั่นเองนะท่า <Wow. S 1> นผู้ชมว้าวนี่เี่ยเขากสีหาตั้งแต่อยู่นอกนี้เข้าไปจนข้นไในเลยเนาะคู กอน้ำไม้หลาหวังว่าน้ำไม้ก็จะหลเนาะูทุกคนตอนนี้มาฮอนแล้วเนาะบ่าที่เขาจะหาน้ำไม้ว่อที่หานไม้น้ํากระห้งเต็มเลยทุกคนเออโซไยน้ำน่าจะไหลามาแต่เพิ่งพูดคุยละเพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกหนักนะ ทุกคนมาเดี๋ยวน้อนำจะซับเอาเลยนเนาะเฮ้ยได้เลยทุกคน เพราะว่าน้ำอยู่ใกล้ตัว ออาทุกคนน่หวานแน่นอนเขาซับมานี่หนูไม้เขาต้องเปื้อนอะโบต้องห่วงเพราะว่าเขาล้างเลยู้ทุกคนเห็นแล้วตอนนี้มาเดี๋ยวโุงงานาจะเอาหฮเบิร์เลยนะ ็แหน่งของไม้เนาะนแต่ว่าใหญ่แท้ น,นี่ก็ปุดมันมันแขกนอ,อ,อนนี่ก็บบกักใหญ่เลยนะผู้สม ว่าทุกคนหน่อน,นี่แม่หน่อนขาวเลยเนาะถ้าเอาไปต้มกินนี่อ้อนแล้วก็แซ่บแล้วก็หวานเนาะหน่อแบบนี้ก็แซ่บคึเดียวเด้ทานผต้มทุกคนตอนนี้น้ำกระได้หนะ่อไม้พอกินแล้วเนาะนี่เพราะว่าอยู่เพื่อนของน้ำก็ไม่ได้มีหลายคนเนาะสำนี้น่าจะพอกินแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวฮอตกะสิไปท่าพ่อของน้ำอยู่ที่เถียงเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากะกำลังไปยามมองอยู่นะเนาะไอ้นี่ครับไปท่าพ่อของน้ำอยู่เถียงกันเลยเดี๋ยวมาฮอดเถียงแล้วนะท่านผู้ชมมาฮอดกะเห็นปฐุมีกำลังมาเลยสบายดีปฐุมีสบายดีดจ้ามาเบิ่งหน้าบอจ้ามาเบืองหน้ารังถ่วถั่วไป็นสามสี่เทื่อแล,แล้วได้ดีนะพี ี่กินตเต็นหยาอ่ะมาแต่ไทยถหานไม้มาแต่หานมไม้นี่ว,ว้าวแล้วฉันเล่น่ะไหเนอะตอนนี้ก็น่าจะพอกินแล้วล่ะ่ะ <c oughs> ดีใจแห้งมาลงวี น้ำท่วมหน้าหลายรอบโพดลุงข่อยกับอาการนักเลยแบบนี้โอ้เสียงมัวนแห้งเนาะเอ้ามาโชคดีมาเจอทางน้ำชแนลว่าน้ำแบบนี้อ้างน้ำน้ำน้ำว่าน้ดีใจหลายเย็นมาบันทึกยังพุ่มหน้าทิ้นึงเลยอาอมณเลย จจดได้เห็นลุงวีคนล่อห้องเพลงเนะม่วนอีกนะเฮ้ย <c oughs> ทุกคนตอนนี้พอเงาก,กับกำลังใส่ม่องอยู่นะกับไม่ได้เลิกปันไดเนะเพราะว่าย่างตามคันหน้าแต่ว่าขันลงอยู่หน้าแล้นี่น่าจะเลิกได้ทุกคน ได้ปลาอยู่บ่ไลถุงมีเมื่อแล้วจะหฮวเบิร์นกันเนาะปลาดมไม้ของน้ำได้ไหลายซ้ำได้น <c oughs> ี่นี่เนาะจะได้ซ้ำนี่แหละจะวาจะพอกินนะทุกคน เอาเงาเห็ดแกงกินน่ะอย่าม,มองไปทุกคนก่อนที่เราจะกลับเรากสิไีอย่าม,มองที่พ่อลงน้ำใส่ไว้ตอนขามาก่อนเนาะพอพันได้ก็พอได้เหมือดใส่แกงหน่อไม้นะ่ะ ไปอยามเลือกมอกันเลยนะ ขอับงอุ้ยคิดจะหนีอันนี้ป่าเี่ไหมกันนะ่ะประสูตร มีสองตัวมีทั้งลุ่มแล้วก็ทั้งเทิงนะ่ะใส่บุดเดียวนึ่งได้ปลาหลายขนาดนี้คันมืออื่นเนี่ยทุกคนม,มันลมัด้วยสามสี่ตัวนีลายก็คือหลายเล้าปอมาเบิ่งมุมนี้ก็คือน้ำท่วมลายนะทุกคนแต่ว่าตอนอปากกระทอง ป่าอย่างนี้ทุกคนเล่นมาปลาอย่างนี้ปลาสะทงปากปากแหลมปากยาเนาะถึกตลอดเลยป่านี่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ไก่ฮ่อสายอันนี้ พูดเลยโอ้ทุกคนได้ตลอดเลยทุกคนมึงแม่ยอมองขื้นปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะถือตลอดตั้งแต่ตั้งแต่พูมาจน ฮอดผู้น้ำากระสีได้ถ่ายอยู่นี่นะเพราะว่าน้ำมันเลิกเลยทุกคนไปฮอดผู้ละน้ำเลิกแล้วนุ้ำเํากับเตี้ยพร้อมมันก <c oughs> ยูพูกับแม่นมองของพ่อขน,น้ำอีกนะ่ะ ให้น้ำกันได้ทุกคนตอน้องน้ำถ่ายยู่พ้นให้ทุกคนได้เบิ่งนะะเนาะมันกลับว่าได้กว้างแบบนี้ได้ทุกคนกับเบิงอาจจะคือแบบถ่วมในนึงเนาะแต่ว่านำมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิงมุมนี้แล้วก็คือน้ำถ่วมหลเนานะทุกคนตอนี้ฝั่นทางน้ำหยามองแล้วแล้วเนาะ จะมาทาเบิ่งกันกว่าปลาทั้งหมดที่เราได้ร่วมกันแล้วจะได้หลายสัมไดเนาะจะพอกินแรงหรือโบ่โอ้โมีเท่าอีกมองสองเซนครึ่งมา ปลาใหญ่อีกทุกคนปลากระทงไปใช่ละ <c ười> อื้อมีหอยอีกออนีน่นปลากระทง,งดได้ลายได้ลายทุกคนเน่ยใส่หน่อ,าานอไม้มือแรง ya